ครับนี่ก็วันนี้นะครับวันที่ 16 สิงหาคม 2567 นะครับ ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับขึ้นไปตามถนนเส้นภูทับเบิกนะครับ แต่ผมตัดเอาช่วงบริเวณ S5 นะครับขึ้น S5 นะครับ นะตรงนี้ก็โค้งข้างหน้าเลยนะครับนะก็มีรถสวนออกมานะครับ S5 โค้งหักศอกนะครับแล้วก็กลับขึ้นนะครับนะต้องม้วนส่งให้ได้นะครับ นะอย่าให้เครื่องรถ รอบรถตกนะครับ เดี๋ยวก็จะไปปั่นฟรีอะไรต่างๆนะครับ ครับนี่ก็ผ่านโค้ง S5 ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นศาลาเหลือง ซ้ายมือนะครับบริเวณนี้ก็ มองลงไปจะเป็นถนนหมายเลข3ว่าอย่างนั้นนะครับนะแต่ก็ถ้ารถไม่เยอะก็จอดง่ายครับ ถ้ารถเยอะก็จอดยากหน่อยนะครับ สถานที่ค่อนข้างที่จะ ลาดชัน ครับผมก็วิ่งขึ้นในช่วง เป็นรถ นั่งแค่คนสองคนนะครับก็ใช้เกียร์2นะครับเกียร์2ยาวขึ้นมาเลยนะครับ ก็3ได้เฉพาะ ทางราบไม่ถึง100 เมตรนะครับนอกนั้นก็2ตลอดนะครับ เป็นเกียร์กระปุกเป็นกระปุกเกียร์ธรรมดา ครับถ้าเป็นเกียร์ออโต้ก็ น่าจะเป็น D2 นะครับให้ใช้ D2 หรือไม่ก็ มี S มี L นะครับก็ให้ใช้ S ก็ได้ ถ้าลงก็ให้ใช้ L นะครับ แต่ถ้าไม่มี D1 D2 นะครับ ครับวันนี้นะครับหนุ่มเสือก็มารับลูกค้าลงจากเขานะครับ ทริปหน้าพบกันใหม่ครับ